มาครับ ไททัน ยกสูงเข่าไม้ละลอ 2.4 GLS พัดยกสูงปี 2017 งวดผ่อนปีแรก 5,000 บาทครับผม ชมเลย โอ้โห โคตรหล่อครับผม สีดำดำดุครับผม ตัวท็อปด้วย ปุ่ม push start ไมล์ 80,000 โล พวงมาลัย multifunction จอกล้องถอย ครบ หัวนงหัวน็อต ไม่มีรอยไขรอยแกะครับผม จบ0 บาทฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน ปีแรกงวดผ่อน 5,000 หลังจากนั้นผ่อน 8,000 บาทตลอดสัญญา ซื้อในทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้มาหาเสี่ยยะโลด รับจบ0 บาท 0 บาทมาเลย บัตรประชาชนใบเดียว ฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนครับผม ดูห้องเครื่องครับผม หน้าเดิมเครื่องเดิมครับผม หัวน็อตเดิมๆครับผม เครื่องเดิมๆ ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก ABS เอาส่วนลดไป 20,000 บาทครับผม แอดไลน์เสี่ยยะมา มีแอดนำหน้า YAA 9 4 5วิธีการจอง ส่งเบอร์โทรศัพท์บัตรประชาชนที่อยู่ที่สะดวกทำสัญญา ที่อยู่ที่สะดวกทำสัญญามา ส่งรถฟรีทั่วไทย เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ครับผม แจ๋ว